สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Liverpool Today ครับ หลังจากที่โปรแกรม FIFA Day ได้ผ่านพ้นไป เราก็ได้ทีมชาติที่ผ่านเข้าสู่ World Cup 2022 ที่ประเทศกาตาร์เพิ่มเติมหลายชาติเลยครับ แต่ก็มีอยู่หลายประเทศยักษ์ใหญ่เช่นกันที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทะลุเข้าไปสู่รอบสุดท้ายครับ ซึ่งพอเมื่อโปรแกรมทีมชาติได้ผ่านพ้นไปศึกฟุตบอลลีกก็จะกลับมาลงแข่งขันกันอีกครั้ง แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าใครได้เห็นโปรแกรมการแข่งขันมาแล้ว ก็จะได้ทราบว่าในสัปดาห์นี้ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะลงทำการแข่งขันเป็นคู่แรกของวันเสาร์ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนแตนอารวาสอย่างวัตฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 2 เมษายนเวลา 18:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยครับโดยปัจจุบันเจ้าบ้านอย่างเดอะเรดของพวกเราครับรั้งอยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้ว 29 เกม ชนะ 21 เสมอ 6 แพ้ 2 มี 69 คะแนน ส่วนวัตฟอร์ดครับอยู่ในโซนตกชั้นอันดับ 18 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 29 นัดเช่นกัน แบ่งเป็นการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 19 มี 22 คะแนน และเช่นเคยว่าก่อนที่ matchday ประจำสัปดาห์จะเริ่มต้นขึ้น ทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึก รวมถึงคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามกัน เอาเลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมในเกมล่าสุดกันก่อนเลย โดยเกมแรกในซีซั่นนี้ระหว่างวัตฟอร์ดกับลิเวอร์พูลครับเกิดขึ้นในวิคาเรสโรดบ้านของวัตฟอร์ด โดยในเกมนั้นครับลิเวอร์พูลผู้มาเยือนเนี่ยได้บุกไปถล่มวัตฟอร์ดขาดลอยถึง0-5 แน่นอนครับว่าจากผลที่ออกมาลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่ครองเกมเหนือกว่า โดยได้ประตูจากซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนละ 1 ประตู ส่วนอีก 3 ประตูครับก็เป็นแฮตทริกของโรบาโตฟริมิโนเรียกได้ว่าจากนัดก่อนลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่าอย่างชัดเจนเอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันก่อน ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลของพวกเราได้ลงทำการแข่งขันในรายการ FA Cup กับทาง Nottingham Forest และก็สามารถชนะ Forest ในซิตี้กลางมาได้0-1 แต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นครับลิเวอร์พูลพวกเขาชนะในพรีเมียร์ลีก 9 เกมหลังสุด และยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูใน 28 เกมจาก 34 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกส่วนในด้านความพร้อมของทีมก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดครับโดยในรายของโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ทั้งสองคนลงเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษของช่วงพักเบรกทีมชาติ เป็นไปได้ครับที่ทางสโมสรจะทำการประเมินความฟิตของทั้งคู่ ว่าพวกเขาจะดีพอได้เป็นตัวจริงในเกมนี้หรือเปล่า เช่นเดียวกับในรายของลุยดิอาส อลิซอนเบรเกอร์ และก็ฟาบินโยที่ต้องเดินทางไกลจากอเมริกาใต้ เป็นไปได้ที่ทางเยเกนคล็อปจะตัดสินใจว่าพวกเขาพร้อมจะลงในเกมนี้หรือเปล่า พอหลังจากต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดครับลิเวอร์พูลจะมีคิวเตะกลางสัปดาห์กับเบนฟิก้าอีกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างไรก็ตามครับข่าวดีก็มีทางด้านของแอนดรูว์โรเบร์ตสันและเจมส์มิลเนอร์ทั้งคู่กลับมาจากการติดโควิดและพร้อมเป็น choice ให้กับเยเกนคล็อปได้เลือกใช้งาน ส่วนผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บก็มีในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและก็นาบีเกอิต้าครับซึ่งก็คาดว่า 11 รายชื่อตัวจริงที่คล็อปจะจัดลงสนามน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนำโดยนายทวารมือหนึ่งของทีมชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาไม่มีเทรนต์ก็ต้องเลือกใช้ทางด้านของโจโกเมสโดยมีคู่เซนเตอร์ที่ยืนประสานงานร่วมกันนั่นก็คือโจเอลมาติปกับเวอร์จิลฟานไดค์และก็มีแอนดี้โรเบร์ตสันครับยืนเป็นฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 คนประกอบไปด้วยทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมตรงกลางตัวตัดเกมเป็นทางด้านของฟาบินโยและทางซ้ายก็คือตีอาโกอัลคันทาราและ3ประสานตัวรุกในแดนหน้าเป็นไปได้ที่จะเลือกใช้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรบาโตฟริมิโนและดาวยิงชาวโปรตุเกสอย่างดิโอโกโจต้าครับ เอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแตนอารวาสวัตฟอร์ดกันบ้างนี่คือหนึ่งในสโมสรที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วถึง2ครั้งในฤดูกาลนี้ครับอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนถ่ายจากรานิเอรี่มาอยู่ในยุคของรอยฮัสซันวัตฟอร์ดพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่ไม่ได้มีผลงานดีเด่อะไรมากอย่างไรก็ตามเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติวัตฟอร์ดก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันถึงเซนต์แมรี่มาได้1-2 จนทำให้มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอันดับ 17 อย่างเอเวอร์ตันเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นครับวัตฟอร์ดพวกเขาก็แข็งมากกว่าเอเวอร์ตันที่อยู่เหนือกว่าพวกเขาและเบอร์ลี่ที่อยู่อันดับล่างพวกเขาอีกถึง 2 เกมอีกทั้งการมาเยือนแอนฟิลด์ 3 ครั้งหลังสุดของวัตฟอร์ดครับก็ถือว่าเป็นของแสลงมากเลยทีเดียวพอพวกเขาครับโดนลิเวอร์พูลเจ้าบ้านยิงรวมมากถึง 12 ประตูและก็ไม่สามารถทำประตูทางหงแดงได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับส่วนในด้านความพร้อมของสโมสรก่อนจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ครับเป็นไปได้ที่ในเกมนี้ทางหน้าของแตนอารวาสอย่างวัตฟอร์ดจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่บุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามในเกมนี้วัตฟอร์ดจะไม่มีผู้เล่นอย่างอิสมาอิลาซาแดนนี่โรสส่วนในรายของนิโคลัสเอ็นคูลูและเชเรมี่กาเคียครับทั้งคู่ยังต้องรอเช็คความฟิตว่าพร้อมจะลงสนามในเกมนี้หรือเปล่าส่วนในรายของโจชัวคิงครับก็เพิ่งทำแฮตทริกให้กับทีมชาตินอร์เวย์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งจากผลงานในทีมชาติครับคาดว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าก่อนหน้าผู้เล่นอย่างจาเปโดครับซึ่งก็คาดว่า 11 ตัวจริงที่รอยฮัสซันจะจัดลงสนามน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันซึ่งจะนำโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าชาวอังกฤษอย่างเบนฟอสเตอร์แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาใช้เป็นแบ็คชาวสเปนอย่างกิโก้เฟรมิเนียคู่เซนเตอร์ใช้เป็นทางด้านของเซนเตอร์ชาวเบลเยียมอย่างคริสเตียนคาบาเซเล่จะยืนประสานงานร่วมกับซาเมียโดยมีแบ็กซ้ายครับเป็นฮัสซานกามารา ขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 คน ประกอบไปด้วยทางด้านของมูซาซิโซโกกัปตันทีม เขาจะยืนประสานงานในแดนกลางร่วมกับอิมรานโรซาและมิดฟิลด์ชาวสโลวาเกียอย่างยูไลครูสกาครับส่วน 3 ตัวรุกในแดนหน้าครับได้แก่ทางด้านของคูโชเฮนันเดส โจชัวคิง และก็ดาวซัลโวของทีมอย่างเอ็มมานูเอลเดนิส เอาเลยครับ และเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไง โดยจากสถิติและข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเล่นในแอนฟิลด์รวมถึงผลงานก่อนหน้านี้ของทั้งคู่ครับลิเวอร์พูลดูค่อนข้างจะเหนือกว่าทั้งหมด นั่นจึงคาดว่าในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ดไปได้ 4-0 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ